When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be?
แม่ละลี little lamb little lamb little lamb แม่อะลี little lamb ชายก็ go up ทีแม่ little lamb คนไทยก็ go up ที แม่ละ little little lamb little lamb little lamb little little lamb แม่ละ little little lamb little lamb little lamb แม่ละ little little lamb and I go up ที
Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me.
มีโค้งจบการแสดงด้วย โอ้โหดีเจ เยี่ยมเลย
Que sera, sera, whatever.
ช่อแฮคุณผู้ฟังมายังไงอ่ะ คุณผู้ฟังมายังไงอ่ะ Chouhae ลากน้องมาฟังหรือน้องเขามาเอง
น้องมาเอง
น้องอยากฟังเหรอ น้องอยากฟังใช่ไหม
น้องจะร้องไห้ค่ะ
เอา Chouhae ก็เลยเอามากล่อมเหรอคะ โอ้โห ดีดีลูก น้องชอบ น้องชอบ ยังไม่จบเหรอคะ จบแล้ว อ๋อ อันนี้คือจบ ถ้ากดอันนี้ติ้งปุ๊บจบเลย อ๋อโอเค
Will be, will be. The future's not
<laughs> เนี่ยเหรอเต้นรำเหรอเนี่ย อุ้ยอุ้ย ตกใจหมด
เอาพักก่อน
Future's not ours to see. Que sera?
เดี๋ยว Chouhae Chouhae หันมาสิคะ ทำอะไรอะไปทำอะไรกับหน้ามาเขียนคิ้ว เขียนคิ้วเขียนแบบนี้เหรอคะ มันแฟชั่นใหม่เหรอลูก
ใช่
ใช่เหรอคะเดี๋ยวจะไปงานไหนคะ
งานอื่น
<laughs> นี่ใครสอนแต่งหน้าลูก หื Chouhae เหรอ
What will be, will be. When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart what lies ahead.
ใช่เป็นเจ้าของสัตว์ของสัตว์สวีเวิลด์
โอ้โห Chouhae เป็นเจ้าของสับสลีเวิลด์เลยเหรอ
ฮิฮ่า แล้วมีจระเข้อยู่ด้วย ฮิฮ่า เอ้ยหมา อีราฟหยุดหยุดหยุดอีราฟหยุด
<laughs> สั่งเบรกยีราฟเหรอคะ
ใช่ อีราฟหยุดอีราฟหยุดอีราฟหยุด
What will be, will be. Que sera, sera.
เป็นสามโชค่ะ